ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนประมาณ สิบโมงนะคะ วันนี้เบลก็ส่งเด็กๆไปโรงเรียนเรียบร้อยนะทุกคนก่อน สิบโมงเนี่ยเบลก็ทำนู่นทำนี่อยู่ในบ้านเยอะแยะมากมาย แล้วก็ enjoy ของเจ้าของเนี่ยแหละค่ะทุกคนค่ะจังสมงสองสมงมงผู้บอกผู้บ่าวไปจังสันหลาเนาะอยู่ในถออยู่ในอันแอปดำในตอตอเนาะทุกคนเนาะยิ่งไถขึ้นไปยิ่งแบบว่าอืม มีแต่จังสี่เลยนะ <laughs> ก็ดูไปนะคะ ดูซีล็อกซีรีไปจ้ะละค่ะทุกคนค่ะ ประมาณ สิบโมงเบลก็เริ่มมาทำงานนะคะ ทุกคนค่ะก่อนที่จะไปเปิดร้านขายของก็ขอเอายงเอาหญ้าออกสักนิดนึงนะคะ กลัวว่างูมันจะเข้ามาทุกคน เพราะว่าข้าวโพดของเบลก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมาก แล้วก็ฟักทองของเราเนี่ยก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมาก พร้อมที่จะได้ใส่ปุ๋ยแล้วเบลก็เลยอาจจะทำการใส่ปุ๋ยเอาแกบกับขี้หมูที่ว่าเบลเอามาจากบ้านยะป้าเบลวันนั้นนั่นแหละทุกคนยังเหลืออยู่เนาะเบลก็เลยจะเอามาใส่ต้นฟักทองของเราเพื่อที่เขาจะเจริญเติบโตให้มากยิ่งขึ้น เราจะได้มีฟักทองอร่อยๆกินแล้วก็ออร์แกนิกออร์แกใจด้วยนะคะ สิ่งที่เบลปลูกอยู่ในบ้านส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีสารเคมีนะทุกคนเพราะเบลเองก็กินเหมือนกัน แล้วก็ลูกก็กินเหมือนกัน แล้วก็ดีใจที่พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนให้ความสนใจกับผักออร์แกนิกของเบลมากๆเลยเบลก็พยายามปลูกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เบลใส่ใจมากๆเลยนะทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนได้กินของดีแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ แต่ในสวนของเบลอาจจะไม่เยอะทุกคนค่ะเบลก็ปลูกไปตามภาษาของเบลเบลก็ไม่ได้แบบว่าอ่ะปลูกแบบเป็นแบบว่าเยอะๆไงทุกคนมีช่วงหน้าหน้าหนาวเนี่ยอ่ะโอเคมันก็จะมีแบบให้สกทุกวัน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยเราสู้หนอนพวกอะไรไม่ไหวจริงๆทุกคนเบลก็ไม่ค่อยได้ปลูกสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่แตงกวาเท่านั้นนะคะ ที่เบลปลูกเนาะทุกคนเวลาที่เบลทำงานสวนนะเบลก็จะแบบว่า เปิดเพลงไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะทุกคนมันค่อนข้างที่จะบิวอารมณ์เฮาดีดีได้ทุกคนค่ะมันก็ชิลไปนะเวลาทำสวนนะทุกคนบางทีเบลก็เปิดเอ่อซิทคอมดูอย่างเงี้ยเบลชอบดูเป็นต่อมากทุกคนค่ะเบิ่งแล้วมันตลกดีนะคะพูดคำจาของเขาก็ตลกดีเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมันตลกดีนะทุกคนนะเบลก็ชอบนะ รอบแรกเบลลงคลิปไปตอนประมาณบ่ายสามแล้วนะทุกคนเห็นพี่ๆ เอฟ ซี ทักมาแบบเยอะมากเบลไม่มีเสียงภาคเหรอทำไมมีแต่ภาพอะไรอย่างเงี้ยนะพอไปดูอ้าวไฟเสียงมันหายโทรศัพท์เบลเนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่แบบทำทุกอย่างในมือถือจริงๆทุกคนค่ะซื้อมือถือมาแบบคุ้มค่าแฮงตอนแรกในใจเบลนะเบลคิดว่าเบลจะเอาแท็บเล็ตแล้วก็เอากล้องเอาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบว่าได้มาทำงานด้วยแต่โทรศัพท์เราก็อยากได้ไงทุกคนโทรศัพท์เฮากับเก่าแฮงเพราะว่า iPhone iPhone หกเบลซื้อตั้งแต่เบลทำงานอยู่ภูเก็ตเนาะทุกคนค่ะยังว่าได้ตอนงอกแต่งงานซ้ำซื้อไปพุ่นก็ใส่ได้ เจ็ดแปด ปีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งกับผ้าหาเงินแสนอีหลีค่ะมาเครื่องนี้ก็ใช้แบบจุใจเลยทุกคนค่ะใส่แบบว่าอุ้ยถ้ามันพูดได้มันคงจะแบบว่าพักกูบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าเราพักไม่ได้ไงทุกคนเพราะว่าทุกการเดินทางจุดเริ่มต้นของเรามันต้องเดินทางไปเรื่อยๆไปพร้อมกันทั้งโทรศัพท์แล้วก็คนด้วยนะคะเบลก็ดายหญ้าไปเยอะมากทุกคนค่ะตัวช่วยในการดายหญ้าของเบลก็มีทั้งจอบทั้งเสียมทั้งคาดทั้ง ที่คาดที่ว่าเขาดังๆมือเสือถอนหญ้าอะไรเงี้ยเบลมีหมดเลยนะทุกคนเบลเอามาเป็นตัวช่วยเสริมในการทำงานของเบลไม่อย่างนั้นก็มันจะช้าทุกคนค่ะแต่ว่าถ้ามีมือเสือถอนหญ้ามันจะเร็วมากทุกคนมีเบลมีทั้งอันใหญ่แล้วก็อันเล็กด้วยนะอันเล็กก็จะเอาไว้ถอนอันเล็กๆอันใหญ่ก็จะเอาไว้ถอนอันใหญ่ๆไปเลยนะคะทุกคนค่ะฟักทองของเบลก็เติบโตขึ้นมามากมายทุกคนดูสิโอ้ยหญ้ากระหลายค่ะถ้าเราไม่เอาหญ้าออกแล้วเราไปใส่ปุ๋ยฟักทองเลยฟักทองของเราจะไม่ได้กินปุ๋ยเลยนะทุกคนส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าหญ้าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดูดซึมพวกธาตุอาหารที่เราให้ปุ๋ยให้อะไรอย่างเงี้ยเร็วเร็วกว่าพืชผักของเราอีกนะทุกคนค่ะเราต้องเอาเขาออกแล้วก็พรวนดินให้เขาด้วยนะคะพวกรากด้านใต้จะโดนแสงแล้วก็ดูดูซึมอาหารเนี่ยได้ง่ายนะคะทุกคนเนี่ยฟักทองเบลปลูกไว้หลายหลุมมากความจริงเบลปลูกไว้เป็นสิบสิบหลุมเลยนะแต่ว่าพอเขาขึ้นมาจริงๆได้ประมาณนี้แหละทุกคนได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะเพราะว่าดินของเราไม่ค่อยได้โดนแดดเลยส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ฝนตกแดดมานิดๆหน่อยๆเนาะพื้นสภาพดินมันอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนหน้าหนาวทุกคนค่ะแต่มันก็ยังมีให้ขึ้นบ้างแล้วก็บำรุงเอาทุกคนนี่แหละเบลก็จะมีแกลบแล้วก็คลี่หมูนะคะคลี่หมูคลี่น้องปักแว่นะคะทุกคนค่ะเอามาใส่มันก็จะเริ่มงอกงามส่วนต้นพงต้นพริกแล้วก็จะมีพวกกระหล่ำดอกกระหล่ำอย่างเงี้ยเบลเอาออกหมดแล้วนะคะเพราะว่าสู้ของอ่าอันนั้นไม่ไหวมันกิ้งกือทุกคนค่ะกิ้งกือหลายแห้งหอยทากก็เยอะมากปลูกผักกินใบนี่บ่ได้รอดบ่กินบ่ได้กินเลยทุกคนนั่นแหละก็เลยไม่ปลูกเลยก็เลยถอนทิ้งทั้งหมดเลยพริกเพิกอะไรอย่างเงี้ยก็โดนเพี้ยไฟกินหมดที่มันเป็นสีเหลืองๆไม่ใช่มันผลิใบหรือว่าอะไรนะทุกคนต้นพริกอ่ะต้นพริกโดนเพี้ยกินค่ะมันก็เลยเป็นสีนั่นนะคะทุกคนค่ะใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะคะก็สิบเอ็ดโมงเกือบจะเที่ยงพอดีนะคะทุกคนค่ะก็ได้เวลาที่เราจะมาเปิดร้านแล้วแหละช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงเนาะทุกคนค่ะเราจะได้เตรียมนั่นเตรียมนี่ไว้รอเลยเพราะว่าเบลก็เพิ่มเมนูยำเข้าไปด้วยนะทุกคนอู้ยำก็ขายดีนะถ้ารู้อย่างนี้ขายนานอยู่แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าเราก็นะเราค้นพบสูตรเพิ่งค้นพบสูตรที่พี่เตยบอกนั่นแหละทุกคนค่ะไม่รู้ทำออกมาแล้วมันจะโดนใจลูกค้าไหมแต่ว่าเราก็พยายามลุ้นเอาเนาะถ้ามันบ่แซ่บเขาก็บ่ซื้ออีกถ้าเขากลับมาซื้ออีกก็แสดงว่ามันพอกินได้ <laughs> ไม่ถือกับว่าอร่อยหรอกทุกคนไม่มั่นทำทุกครั้งก็ไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองทุกครั้งแต่ก็ทำทุกคนค่ะนะมือขี้เหล่านี่แหละค่ะมันเฮ็ดหยังกะแซ่บเบลบอกเลยผงชูรสยืนหนึ่ง <laughs> วันที่เบลไปซื้อของเบลก็แวะเข้า ดี ไอ วาย ด้วยนะคะ นอกจากไปซื้อท่อระบายน้ำหรือพวกท่อ พี วี ซี แล้วเบลก็ไปซื้อที่ล็อกกุญแจมาด้วยนะคะ อันเก่านะมันเปิดกุญแจไม่ได้แล้วดึงไปดึงมามันก็หักเลยอะทุกคนดึงแห้งหลายมันก็เลยหักเลยทีนี้เบลก็เลยเอามาเปลี่ยนใหม่ทุกคนค่ะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆเป็นทุกอย่างให้ลูกแล้วก็เป็นทุกอย่างให้ตัวเองไม่เป็นทุกอย่างให้ใครทั้งนั้นนะคะเลี้ยงได้แต่ลูกอย่างอื่นเลี้ยงบ่ได้แต่หมาเบลก็ยังเลี้ยงบ่ได้ไก่เบลยังเลี้ยงบ่ได้เลยทุกคนค่ะเลี้ยงได้แต่ลูกนี่ล่ะค่ะแล้วก็ตัวเราเองเขาก็ให้กินหลายบัดที่นี่แม่นไปกินข้าววัดว่ามันกินข้าวเบิดกันละมั้งนึงค่ะเบลตัวเบลเองนะเลี้ยงตัวเองก็จะไม่รอดนะคะอย่าให้เบลมาเลี้ยงคนอื่นเถอะมันไม่ไหวทุกคนค่ะงานช่างเบลก็ทำได้ทุกอย่างเกือบทุกอย่างเนาะตั้งแต่เรามาอยู่เราก็ทำเองเลยอันไหนที่มันแบบว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงเรามากเกินไปเบลก็จะทำเองหมดทุกอย่างนะทุกคนเนาะพอเราทำเองเราก็สบายใจด้วยแล้วก็เงินในกระเป๋าเราก็ไม่ได้หายไปไหนด้วยนะคะอยู่ในใส่ในพุ่งเฮานี่แหละเงินนะนะทุกคนค่ะมันบ่ไปใส่ดอกมันอยู่ในห้องน้ำนั่นนะเงินนั่น <laughs> มันกินได้แล้วก็ถ่ายออกได้พร้อมตัวค่ะทุกคน <laughs> ทำงานเสร็จเรียบร้อยก็ไปอาบน้ำอาบท่านะคะสระผมสระผมให้มันเรียบร้อยนะคะแต่งกงแต่งตัวเป๊ะปังอลังการแล้วเราค่อยออกมาเปิดร้านเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะหน้าพร้อมผมพร้อมชุดพร้อมนะคะพร้อมออกรบแล้วก็เปิดร้านคุยกับลูกค้าที่ดีๆนะคะทุกคนค่ะเป็นวันดีๆของเรานั่นเองก่อนอื่นที่เบลเปิดร้านเบลก็จะเช็ดทำความสะอาดหน้าร้านของเราให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งร่มตั้งอะไรนะคะอันดับต่อไปถ้าเราได้ขึ้นตู้ลูกชิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาต้มน้ำยำน้ำยำเบลทำไปรอบแรกหมดแล้วนะคะทุกคนเบิดเบิดแล้วแล้วเบลก็มาทำใหม่นี่รอบที่สองทุกคนปะโถ ว่าขายไม่ได้ก็ขายจนหมดนะทุกคนค่ะว่าได้บ่ได้กะเมื่อวานก็ได้ตั้งหลายบาททุกคนค่ะเกินค่าแรงขั้นต่ำไปแบบ เป๊ะปังมากนะถ้าขายได้วันละวันละหลายหลายหลายทำกันกับทุกวันเบ้ยบอกเลยค่ะเนาะไม่ไกลไม่เกินฝันเราจริงๆทุกคนค่ะขอแค่เราลงมือทำเถอะขอแค่เราไม่ท้อการขายของเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเหมือนเราลุ้นหวยแหละว่าวันนี้มีลูกค้าไหมยิ่งตอนเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยมันยิ่งแบบว่า บางทีมันก็รู้สึกท้อแต่สำหรับเบลอะทุกคนเบลท้ออยู่แต่ว่าเบลก็พยายามที่จะทำถึงวันหน้ามันไม่ได้ขายวันต่อไปอาจจะได้ขายก็ได้ เพราะว่าคนเรามันไม่ได้แบบว่าจมอยู่ตลอดเวลาหรอกคนเรามันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะในชีวิตประจำวันใช่ไหมล่ะเนาะมันก็เลยต้องสู้ต่อไปนี่แหละทุกคนเกิดมาใส่เวรใส่กรรมนะคะเฮากะปฏิบัติต่อไปสู้ต่อไปบ่ว่าสิเบิดจนกว่าเฮาสิเบิดลมหายใจนะคะ ดีก็ดีด้วยผู้ใดมาบ่ดีเบลกะบ่ดีนำนั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ตัวเราเองไม่จำเป็นต้องจะไปทำดีกับใครที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรานะคะ ขอแค่เฮาหวังดีกับทุกคนเฮาใจดีกับทุกคน ถ้าเขามาไม่ดีเราถอยออกห่าง แล้วก็จะไม่ไปยืนในจุดนั้น ช่วงเย็นๆที่ร้านเบลคนค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เพื่อนฝูงก็มาจากกรุงเทพนะคะ ทุกคนมาถึงบ้านก็แวะเวียนเข้ามาหาเพื่อนเนาะก็มานั่งเม้าท์มอยกันที่หน้าร้านลูกเต้าก็มาอุ้ยลุยขนมทั้งชีสบอลนักเก็ตก็ขายดียำเยิมก็ขายดีนะคะ ทุกคนค่ะเพื่อนฝูงมาก็นั่งเม้าท์มอยอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ enjoy ขายของไปด้วยเม้าท์มอยกับเพื่อนไปด้วยนะคะเบลก็ชีวิตชิวๆแบบนี้เลยนะทุกคนค่ะ
น้องบีมบ่
น้องบีมได้นั่น
แม่นอยู่บ่วะ
แม่นแม่น้องบีม
แม่นพ่อกับอีเดียวเลยคุณวะ
โอ้ยมันเบาดูคือน้องบิวล่ะ
น้องบีมเที่ยงใจกู เอ้า
มึงมีผู้บ่าวมึงมีผู้สาว
คือคือเป็นจังซี่
บักเด่น บักเด่น
ทักหาแม่โตอยู่เพื่อน
ตาล
บัว การมัน ไปลาวสุดส่วนเนี่ยบอกให้มันนั่นเติมเงินให้กูยี่สิบบาทแต่ว่า
มันไม่เป็นยัง
มันว่าอีหยังวะกูกำลังเศร้ากูกำลังเครียดกูกำลังเหงาหยังของมันนี่แหละ
ผู้ใด
เหี้ย
มันอยู่ไส
อ๋อแต่มันว่า หามันบ่เห็นเลย
ไปตามทางมันละแม่นบ่
เฮ้ย แม่นบ่
น้ำยานั่ง แล้วคือแม่
ไปอยู่น้ำอะไรพาเฮ็ดแต่หน้าเอาเฮ็ดแต่งานพอ เสีย
เอามองเขาไปที่เนาะ
ไหนว่าบ่มีผู้ใดให้เนาะ
เดี๋ยวไล่บักดีไปบวช
โอ้ย
โอ้ยกูเพื่อนบอกกูไป
ไม่ตากูสิบาปตืมแล้วกูบ่ไล่ดอกเด้อ
ผมนั่นบัว
พิจารณาเอาโลดชีวิตไผมัน บ่เกี่ยวกูหรอก เขาใจเงินเดียวนี่กูว่ามัน
นานนานนาน
เอาหัวใจวัวเพื่อน
บักกอกแล้วซับหัวมึงมาหัวใจหัวใจหยังอยู่นี่
จากลูกค้าที่รอร้านเสียก่อน นั่งเลย ย่ามีทำงานมาดังค่ะ
นั่นแหละอันเหมือนกันเอาให้เลย thank you นะเด็กๆเออเราเอาไปให้ตัวพี่นิด ถ้าไปก้อนก็ได้เย็นนี่กินหยัง
นะ อย่าเอาใจนะ
ไปเอามาแล้วเอามาจากบ้านป้าเตย นี่นี่กินหยัง
เฮ็ดยังอ่ะนะ
เฮ็ดยำ เฮ็ดยำให้เขา ยำลูกศิษย์
เอาคือเป็นตาแซ่บแท้
ห้วยมันกัดสนั่นเลิศแล้วเนาะ
ให้ไปเอื้อยน้ำแน่ค่ะ
เอาหยังเอา
เปลี่ยนใจแล้วไม่เอาแล้วลูกชิ้นอ่ะเอายำ
ลูกชิ้นอะไร เอา
จับๆนะ
อย่า
เดี๋ยวเอื้อยมาเอาเด้อ
จ้ะเอายำมันบอก ชุดละห้าสิบเอาเอาลูกชิ้นอะไรก็ได้เนาะ
เอาเลยจ้า จ่ายตังค์ไว้ก่อนเลยเนี่ย
โบแมนมีมีแต่มันอยู่
ได้ จ่ายแล้วนะ
จ้า
เดี๋ยวเอียมาเอาเด้อ
ได้ค่ะ ว่าสำบายจีขึ้นเสียงนั่น
วัดแพ้
เอาเผ็ดไหม
จับจับ
น้องบีมเอาเผ็ดบ่
เอาจับจับไปเด้อ
เผ็ดไหม
เอาเผ็ดพอดีละ ไม่ต้องเอาหวานแห้งนะเบื่อ
จ้า
ก็เบียร์แล้วอยู่บ้าน แม่เบียร์ไปเรา ไปบ้าน ไปไหนมา
ได้แล้วครับ อืม ดีใจสุดนี่นะคะทีนี้
กูขึ้นแม่ครับแม่นะ
อืม
แม่ทักแม่ ว่าเปลี่ยนจากย่ำหลายๆ
ฮะ เออเดี๋ยวย่ำกูเฮ็ดให้กินเดี๋ยวทอดอันนี้ก่อน
อ้ามันเอาปลาหมึกอันไม่อันนั้น
เออ
ติดปอกกินแม่เขาก็รอกินกัน
จ้า เอามาจากไหน
เอามาสั่งกวน
จ้า
แต่มันแซ่บแซ่บ แต่มันแซ่บแซ่บนะแม่
ใส่ละแก้วเบล แก้วอยู่ในครัวยางไปล้างบ้านเด้อ มันสิอยู่ในตู้ดอก อยู่นี่ก็มีได้เว้ยมาเบิ่งดู
แก้ว แก้วพลาสติกก็ได้ตัว
เออ บ้านมันบ่พอมึงต้องย่างไปล้างบ้าน
อยู่ไหนบ้างจ๊ะ โอ้ก็ดูมาขายยำนะคะ
น้องหัวก็ขายเนี่ยเย็นนี่
เออ ขายรถเฮ็ดเล่นไป
ตอนนั้นสิตอนนั้น เออนั่งลงเอาใส่
เพื่อนเราก็มีซุมน้อยเพื่อนก็เยอะ
หือ
เรามีซุมน้อยเพื่อนก็เยอะ
คือเป็นไข้หวัดใหญ่บ่
โอ้ยไข่บัดไงมันเป็นไข่ยังแล้ว พยายามบ่ไก่ย่าอยู่นี่
อยู่นี่ครับน้อง
ฮะ
ไข้ใหญ่
ครับโอ้ยปวดหลายๆครับเย่ครับ
โอ้
อันวงการงู
อันหมูสับอันเหลือส่ำนั้นเด้อเย็นนี้เพิ่นมารอบหน้าหนูใส่ให้หลายกว่านี้เด้อ
ย่านเย็ดติดมาแต่งานไอ้หนิงเฮียนไอ้หนิงเป็นบ่เฮียน
บ่
ว่าติดโควิดพุ่น
เขาเจ้ามาแต่สนามบินเด้
โอ้ยอย่าย่านย่านติดนำเขาอยู่
มันก็มาล่ะ สนุกสนานเฮฮากันไปนะคะ วันนี้ก็ปิดร้านประมาณสี่ทุ่มเลยนะทุกคนเบลก็ขายของไปจนถึงสองทุ่มแล้วก็คนไม่มีแล้วแต่ว่าเบลก็นั่งเมาส์มอยกับเพื่อนอยู่หน้าบ้านเนาะนานๆก็จะมาเจอกันทีเพื่อนเบลเขาจะไปทำงานทางไกลทีนี้ก็เลยเอาลูกสาวมาเข้าโรงเรียนอยู่แถวบ้านนี่แหละทุกคนเพราะว่า
ส่วนตัวเบลก็ทำงานอยู่ที่บ้านแล้วก็ดูแลลูกไปด้วยนะคะน้องอนามีการบ้านแล้วนะทุกคนเด็กอนุบาลหนึ่งมีการบ้านสามหน้ามื้อนี้
แม่เขาก็อยู่ที่บ้านแถวในหมู่บ้านที่เบลอยู่นี่แหละ ก็จะมาดูแลหลานอยู่ที่บ้านเนาะเพื่อนเบลก็จะไปทำงานทางไกล ของพี่อดินมีแค่อ่าสามหน้าเหมือนกันแต่ว่าเป็นภาษาไทยมาตราแม่กุมทุกคนค่ะกับฝ่าวเฮ็ดฝ่าวเรียวก็เด็กๆก็ไปอาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อยเบลก็ผัดกะเพราให้ลูกกินวันนี้ก็กินข้าวกินน้ำกันไปแล้วก็เบลปิดร้านเรียบร้อยก็พาเด็กๆนั่งอยู่ในบ้านกวาดบงกวาดบ้านให้มันเรียบร้อยปิดบงปิดบ้านเบลก็ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เข้านอนค่ะทุกคนค่ะพอไปถึงที่นอนเท่านั้นแหละโอ้ยหัวลงหมอนนอกเลยค่ะทุกคนค่ะหลับดีปะยัง
Don't worry, Chase. Rubble
อืมเอาลากไป
King. I just hope someone hears me.
เออ อืมนั่นแหละลากไปอย่างนั้นแหละเออ อืมอันนี้ด้วย
Chase! You're safe!
อืม
<gasps> Chase!
อันนี้ด้วยขีดขีดอันนี้ เออ
<laughs> Way to roll, Paw Patrol! Actually, we're on a mission pup!
ขีดขึ้น สิ
And so are you, Chase. And now we've got to find who took the crown.
อ่าขีดไปขีดไป
I already know. It's the Royal Pup, Sweeney. Come on! That's Merpup for on land and sea, you can count on me. I know we can. All right, Aqua Pups are on a roll.
อืม จะไปเอาสีมาระบายนะ มาระบายต้นไม้ระบายนะ
<laughs>
เอ เอาสี จอกระดาษไม่ใช่ใช่ไหม
อาจารย์
อืม
ลาบูบูซีโบอาซาซีลาบูซี
อืม
ซีลาบูซี
อืม
ซี
แม่จะระบาย อืม
เอ๊ะ
อืม
ตัวนี้
สีชมพู
เจ็บ
แม่จะระบายตรงไหน
ลาวา อันนี้มันสีเขียวนะ
อืม
จะไปนี่
เดี๋ยวแม่ระบายต้นไม้
This is like pushing the biggest pool toy ever! Keep trying, Aquapups! Help us off of here!
Good idea, Mindy. I'm gonna need a lift getting aboard, cuz. Get ready to fly.
อะไรเป็นสี
Awesome!
สีเทา
So bright and tingly!
ไม่ได้ สีอะไรสีอะไร
สี น้ำตาล
I need to brush my teeth.
สีน้ำตาลเหรอ
Mayor Goodwin!
Chugga-Lugga? Was that you?
No, over here!
ฟุตบอลแม่จะ เอาสี
I'm Mighty Tuff with the Mighty Pups, and I'm here to save you.
สีขวาเหรอ
Do you know how to turn off the lasers?
Oh, oh, uh, the panel over there. But you need to know the code.
อืม
แม่แม่
Got this, Pup!
แม่ แม่เนี่ยนะ
อืมไม่เป็นไร
What?
ระบายไปเลย
My lasers!
อืม
Huh? Tuff did it! I done it!
Whoa! Now that's a super rescue! Thank you, Mighty Pups!
There's too much shiny stuff in the nest! It's gonna fall! Ladybird, you gotta get out of there!
But my reflection collected! Puff and the nest!
แม่ช่วยไหม แม่ช่วยไหม อืม
Whoa! Mighty Pup on the double!
แม่หักอ่ะ
เออไม่เป็นไร ระบายเลยเดี๋ยวเรา สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บายบาย สวัสดีค่ะ